ลำดับต่อนนี้ไป ขอทุกท่านตั้งใจฟังคำอธิบายสักครู่หนึ่ง ก็ขอแนะนำตามนี้เพื่อเป็นการรักษาอารมณ์จิตให้ผ่องใส อันดับแรกให้พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก่อน แต่ว่าตอนที่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอันดับแรกจริงๆก็ยังไม่ต้องภาวนาก่อน ให้ใช้พิจารณาเสียก่อน ว่าการพิจารณานี่ให้พิจารณาร่างกายของเราเป็นสำคัญ เทียบกับร่างกายของบุคคลอื่น ดูร่างกายของเรานี่มันมีอะไรสะอาดบ้าง ดูทุกส่วนของร่างกายเนี่ยมันมีอะไรน่ารักตรงไหนบ้าง จะดูผมผมมันน่ารักไหม ผมที่มันจะสละสลวยได้ไม่เหม็นสาบเป็นสางเพราะเราหวีเราสะเราสางเราทำอยู่เสมอ ถ้าเราปล่อยไปตามสภาพผมก็ไม่น่ารัก แล้วเดี๋ยวก็เหม็นสาบเหม็นสางผมก็ยุ่งก็เหยิง ถ้าเราจะมาดูหนัง ตั้งแต่หนังศีรษะเรื่อยลงไปถึงหนังฝ่าเท้า ทั้งหมดนี้ถ้าไม่เราอาบน้ำไม่มีไม่อาบน้ำไม่ชำระร่างกาย ปล่อยไปตามสภาพมันน่าเกลียดหรือว่าน่ารัก มันสะอาดหรือสกปรก แล้วก็นึกไปใช้ปัญญาพิจารณาที่หนึ่งว่าคนเราทุกคนท่านหนังถลอกเสียหมด ไม่มีหนังกำพร้าหุ้มลองนึกถึงคนที่เขาหนังถลอกปอกเปิก มันมีสภาพไม่น่ารักด่างๆดำๆเพื่อขาวๆดูแล้วไม่สวยงามสภาพร่างกายตรงนี้มันน่ารักไหม แล้วดูเข้าไปข้างในไปทีตับไตไส้ปอดอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ทั้งหมดในร่างกายเนี่ยนึกดูให้ทีที่มันมีอะไรน่ารักไหม ต้องตัดสินใจเอาเอง ตัดสินใจเองว่าร่างกายนี่มันสกปรกหรือว่ามันสะอาด มันน่ารักหรือว่าน่าเกลียด ตอนนี้เราก็เอาอารมณ์เข้าไปนึกถึงเรื่องราคะจริตราคะคือความรักในระหว่างเพศ ถ้าเราจะอาศัยจิตใจไปรักเพื่อนระหว่างเพศเพื่อหวังในการเป็นคู่ครอง ดูที่ว่าเรารักของสะอาดหรือว่าเรารักของสกปรก ในเมื่อเราเห็นว่าร่างกายของเราสกปรก ร่างกายฝ่ายหนึ่งมันสะอาดตรงไหน ในการสัมผัสระหว่างกันอยู่ใกล้เคียงย่อมรู้ สิ่งที่เราคิดว่าหอมมันก็เหม็น สิ่งที่เราคิดว่าดีมันก็ชั่ว สิ่งที่เราคิดว่ามันสวยสดงดงามมันก็มีอาการไม่ทรงตัวมันเปลี่ยนแปลงทรุดโทรมไปตามปกติ ให้ดูสภาพของร่างกายเราร่างกายเขาคิดให้มันเห็นจริงๆให้การคิดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่แต่งงานมีคู่ครองแล้วจะต้องหย่าขาดกัน เพียงสร้างความรู้สึกว่าสภาพของร่างกายเราก็ดี ร่างกายของคู่ครองก็ดี ไอ้ที่เรามีอารมณ์เกิดความรักขึ้นมา ในระหว่างเพศนี่มาอาศัยความโง่เป็นเหตุ แต่ว่ามันโง่แล้วก็แล้วกันไป แต่งงานกันแล้วก็แล้วกันไป อย่าไปหาเรื่องหย่าร้างกัน เป็นเพียงทำความรู้สึกว่า ไอ้ร่างกายที่สกปรกแบบนี้ ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคู่ครองก็ดี มันจะมีสำหรับเราก็ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปที่ร่างกายที่เป็นร่างกายเราก็ดี ร่างกายผู้ที่มาเป็นคู่ครองก็ดีไม่มีสำหรับเรา เมื่อทำความรู้สึกอย่างนี้แล้วก็ทำภารกิจของตัวในทานฐานะหน้าที่พ่อบ้านแม่บ้านให้ครบถ้วน เมื่อเจริญกรรมฐานแล้วอย่าทำลายความดีที่อยู่ที่บ้าน หน้าที่เป็นรายการใดปฏิบัติงานให้มันครบถ้วนทั้งนี้เพื่อความอยู่เป็นสุข ถ้าเราคิดว่าเราเจริญพระกรรมฐานแล้วไม่ได้ฉันต้องการความสงบไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดี อย่างนี้กรรมฐานมันก็พัง สร้างความเดือดร้อนสร้างความขัดข้องซึ่งกันและกัน งั้นเราต้องคิดว่าการเกิดในชาตินี้เรามาเพื่อความโง่ ก็ใช้หนี้ความโง่มันตามหน้าที่ให้เต็มสภาวะครบถ้วน มีหน้าที่อะไรที่ความโง่มันใช้เราก็ปฏิบัติตามมัน แต่ว่าไม่ใช่เราโง่จริงเราแกล้งทำโง่รับใช้ความโง่ แต่ว่าถ้าบังเอิญร่างกายนี้มันพังไปเมื่อไร เราไม่ไปสนในมันจุดที่เราจะไปจริงๆก็คือพระนิพพาน ที่เราจะต้องปฏิบัติเพื่อร่างกายเพราะอะไรเพราะว่าก็ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้า ดูตัวอย่างพระอรหันต์ทั้งหมดท่านหมดกิเลสแล้ว แต่สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ยังทรงเสวยพระกยาหาร เพราะร่างกายมันต้องการกินถ้าไม่กินก็เดือดร้อน ไอ้ร่างกายที่คิดว่าอดให้มันตายแต่มันไม่ตายหรอกยังไม่ถึงเวลามันไม่ตาย ตอนนี้ท่านจะต้องนุ่งผ้า ก็เป็นการป้องกันความอาย ทำไมพระอรหันต์ยังมีอายอยู่หรือ ก็ต้องบอกว่าพระอรหันต์นี่อายมากกว่าคนธรรมดา นอกจากอายในส่วนของร่างกายที่มันจะเปลือยแล้วยังอายความชั่วอีกด้วย ความชั่วทุกอย่างพระอรหันต์อายหมด พระอรหันต์ไม่อายเต็มใจอยู่ได้ความดีอย่างเดียว เวลาหนาวเวลาร้อนเวลาหนาวพระเจ้าท่านก็ห่มผ้า เวลาร้อนท่านก็อาบน้ำที่ท่านทำอย่างนี้เพราะว่าในฐานะที่แม่เกิดมาแล้วมีร่างกาย ก็ต้องปฏิบัติตามภาวะที่มีความจำเป็นคือร่างกายมันต้องการ ว่าจิตใจของพระพุทธเจ้าก็ดีจิตใจพระอรหันต์ก็ดีไม่มีความปรารถนาในร่างกายต่อไป ในเมื่อมันเราอยู่อยู่กับมันก็ต้องตามใจมัน แต่เราก็คิดว่าทวาระสุดท้ายมันกับเราจากกันเด็ดขาด นี่เป็นจุดที่เราจะมุ่งเข้าไปหาราคะความรักในระหว่างเพศก็มองจุดนี้ ถ้ามันมีอยู่แล้วก็คิดว่าเราอยู่กับซากศพ แล้วก็ต้องทนอึดอัดในซากศพแต่ว่าจะไปทำหน้าสยิวแสดงความรังเกียจ นี่ว่าหวานอมขมกลืน ทำหน้าตาให้มันแช่มชื่นตามหน้าที่ อารมณ์อย่างนี้มันจะเป็นการตัดราคะไปในใจทีละน้อย แล้วอีกรายการที่สองโลภะความโลภ แล้วก็มานั่งมองดูร่างกายว่าร่างกายมันสกปรก สกปรกอย่างเดียวหรือว่ามันชุดมันทรุดมันโทรมไปด้วย ก็เป็นของเห็นไม่ยากมันแก่ลงทุกวัน แล้วก็ป่วยในสุดมันก็ตาย ทีนี้หากว่าเราจะมีความโลภโมโทสังในทรัพย์สินจะโลภไปทำไม เราโลภไอ้ความโลภเนี่ยเป็นเหตุการณ์สร้างความเดือดร้อน โลภหามันได้ผลที่สุดมันก็ตาย ตายแล้วก็แบกทรัพย์อะไรไปได้บ้าง มันแบกไปไม่ได้เราคิดว่าเราจะโง่เราจะโลภเพื่อโง่หรือโง่เพื่อโลภเพื่อประโยชน์อะไร ทีนี้คำว่าโลภที่ก็หมายถึงความว่าหากินมาได้โดยในทางทางสุดทุจริต คดโกงเขาบ้าง ปลอมแปลงของบ้างยื้อแย่งเขาบ้างอันนี้เขาเรียกว่าโลภ หากว่าหากินโดยสัมมาชีวะตรงไปตรงมา ถึงแม้ว่ามีความขยันหมั่นเพียรในการใดก็ดี จะรวยเท่าไรก็ดีถ้าไม่เรียกว่าโลภจำให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าตัดความโลภมีสันโดษแล้วไม่หากินเลยนะไม่ไม่ถูก ต้องหากินมีความขยันหมั่นเพียรมันมีร้อยทำให้มันได้พันมีพันทำได้หมื่นมีหมื่นทำได้แสนมีแสนทำได้ล้าน แต่ว่าเราได้มาด้วยความสุจริตอันนี้ไม่ใช่โลภเป็นสัมมาชีวะ อย่างนี้เราทำไปแล้วก็คิดว่าไอ้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ คนเขารวยเขาตายกันมาเยอะแล้วไม่มีใครเขาแบกไปได้ แต่ว่าที่อยู่ที่เราต้องทำมาหากินเพราะว่าร่างกายวิญญาณต้องกินต้องใช้ ลูกหลานครอบครัวที่มันมีอยู่ยังต้องอาศัยเราเราก็ทำตามหน้าที่ของพ่อที่ดีแม่ที่ดีปู่ที่ดีย่าที่ดีได้ ทำไปแล้วก็คิดว่าตายเมื่อไหร่ก็เลิกกัน ดูท่านนางวิสาขามหาอุบาสิกาแล้วดูอย่างพระพุทธเจ้า พระท่าราธิปิณิกะเศรษฐีพวกนี้ท่านรวยทั้งนั้น แต่ว่าจิตใจของท่านเวลาอยู่ท่านก็ทำมาหากินตายแล้วท่านไม่ได้สนใจท่านปณิพานกันหมด เราก็ทำอย่างท่าน วันนี้มามุ่งมาดูความโกรธ ไอ้ความโกรธนี่เราจะโกรธไปเพื่ออะไรไอ้คนที่ทำให้เราขัดใจเรานั้นมันคนโง่ ถ้าเราโกรธเขาแล้วใจเราก็ไม่สบายอารมณ์มันไม่เป็นสุข ถ้าเราจะคิดแกล้งแกล้งให้เขาทุกข์เขาก็ทุกข์อยู่แล้ว เราจะฆ่าเขาให้ตายเขาก็ตายอยู่แล้ว รวมความว่าเราคิดว่าเราถูกคนบ้ายั่วเย้า ไอ้คนทำให้คนอื่นโกรธเนี่ยมันมีสภาพไม่บ้าก็เมาคือเมาในความดีเมาในศักดิ์ศรีของตัวเมาในชีวิตเมาในยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ว่าดีว่าเด่น ไอ้คนเมาประเภทนี้มันน่าสังเวชใจสลดใจคือไม่มีอะไรทรงตัว เมาเหล้าประเดี๋ยวก็หายแต่เมากายเนี่ยมันหายไม่เป็น นี่เราก็มานั่งคิดตรงอนิจจังว่าคนคนสร้างความโกรธให้เกิดขึ้นคนประเภทนี้ เขาลำบากในชาติปัจจุบันคือเขาปราศจากมิตร จิตคือว่าชั่วมีความเร่าร้อนตายแล้วก็ลงนรกไป จากนรกมาเป็นเปรตจากเปรตมาเป็นอสุรกายจากอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานจากสัตว์เดรัจฉานเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาทุพพลภาพ ฉะนั้นสภาวะความโง่มันเลวทรามอย่างนี้เราก็ไม่ขอคบความโง่ มาด้านว่าถึงความหลง ความหลงนี่ก็สรุปเลยคือว่าเราจะไม่หลงในรูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ มีแล้วก็แล้วกันไป สร้างความเบื่อไว้ในใจแต่งานในหน้าที่ทำให้ครบ คิดว่าเลิกกันชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เราจะไม่หลงในโลภะความโลภเพื่ออยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่น เราได้มามันก็แค่นั้นเราหากินเรามีน้อยเรากินน้อยเรามีมากเรากินมากใช้มากใช้น้อยตามฐานะ ไปโลภโมไปขโมยกระโจนไปคักไปคดไปโกงเข้ามามันนอนสะดุ้งหวาดกลัวเราไม่ต้องการ เราอยู่เพื่อกินแล้วก็กินเพื่ออยู่ นี่เรากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินกินแล้วมันไม่ช้าก็ตายมีเท่าไรก็พอใจตามที่เราหาได้เราไม่ยอมไม่ยอมหลง แล้วก็ยังไม่ยอมหลงในอารมณ์ไปนั่งโกรธคิดวิฆาตเข่นฆ่าชาวบ้านเพราะมันเป็นทางนำมาซึ่งความเร่าร้อน จิตใจคิดอย่างนี้ค่อยๆผ่อนอารมณ์ ในที่สุดเมื่อปัญญามันเกิดมันก็จะรังเกียจในร่างกายเรารังเกียจในร่างกายคนอื่น ถ้าอารมณ์รังเกียจเกิดขึ้นจริงๆแล้วต่อมาก็มาอารมณ์ความโกรธอารมณ์ความโกรธมันก็เริ่มดับ เพราะไอ้ความโกรธมันจะขึ้นมันได้เพราะอาศัยความรัก ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชาปติยเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักภัยอันตรายเกิดจากความรัก สิ่งที่เขาทำกระทบกระทั่งใจเราที่เราโกรธเพราะเรารักตัวเรามากเกินไปเกินพอดี เราลืมความเป็นจริงว่าถ้าเขาติว่าเราเลว ถ้าเราดีสักอย่างมันจะเลวตรงไหน ถ้าก็ชมว่าเราดี ถ้าเราเลวมันจะดีตรงไหนมันก็ดีไม่ได้ พยายามรักษากำลังใจไว้อย่างนี้เป็นปกติเป็นการตัดกิเลสเพื่อพระนิพพาน หลังจากนั้น เมื่อพิจารณาจนเป็นที่สบายใจ ใจของเราสามารถปลดในขณะที่พิจารณานี่มันเบื่อ คิดถึงร่างกายเราคิดถึงร่างกายคนอื่นมันก็เบื่อแสนเบื่อ ถ้าเบื่อตัวนี้ตัวเดียวมันก็เบื่อโลภะความโลภไปด้วย เบื่อโทสะความโกรธเบื่อโมหะความหลง เพราะในเมื่อเราเบื่อร่างกายแล้วเราก็เบื่อทุกอย่าง เบื่อร่างกายเราแล้วเราก็เบื่อร่างกายคนอื่นสัตว์อื่นทั้งหมด แต่เราก็ต้องใช้สังขารุเปกขาญาณในฐานะที่อยู่ร่วมกัน เป็นสามีภรรยาและคนร่วมชาติคนร่วมโลก ทนทำทนทุกอย่างอย่างพระสารีบุตรท่านบอกกับพระว่าเราอยู่ที่ความอึดอัด เราอยู่ด้วยความรำคาญแต่ว่าหน้าตาท่านแช่มชื่น เพราะท่านมีความคิดอยู่ว่าเมื่อหมดภาระเมื่อไร ร่างกายนี้มันพังเมื่อไรขึ้นไปนิพพานเมื่อนั้น เหมือนเวลานี้ทำใจเหมือนกับว่าเราอยู่ในเรือนจำ วันเวลาล่วงไปเท่าไหร่เราก็ใกล้จะพ้นโทษเมื่อนั้น เมื่อเรือนจำคือร่างกายที่มันพังเมื่อไรเราก็พ้นโทษ พ้นออกไปเพราะว่า ร่างกายจะขังเราไม่มี หมดคำพิพากษาตามกฎของกรรมหลังจากนั้นเราก็ไปนิพพานแค่นี้ใจมันสบาย ฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราพิจารณาแบบนี้ให้มันเห็นชัดๆนะ ให้มันเห็นจริงๆมองกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกไปด้วยนะ ให้ใจเข้าใจออกแล้วค่อยๆคิดสบายจับร่างกายซะก่อน มองดูความสกปรกของร่างกายมันมีส่วนไหนบ้างที่เป็นสกปรกที่มันน่าเกลียด อาการกิริยาอย่างไรของร่างกายที่มันสกปรกที่เราคิดว่ามันสะอาดที่เราคิดว่ามันดี มองหาจุดนี้ด้วยกำลังของปัญญา แล้วก็มองดูร่างกายของบุคคลอื่นก็ร่างกายของเราเข้าไปเทียบกัน ว่าร่างกายของชาวบ้านโลกทั้งโลกคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดมันมันน่ารังเกียจมันร่างกายเราไหม การพิจารณาร่างกายเนี่ยจุดเดียวเป็นได้ทั้งพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ เราไม่มีความอะไรในสามีในปัญญาในบุตรธิดาในทรัพย์สินเพราะตายแล้วมันก็หมดหน้าที่ ถ้าตายว่าคราวนี้เราก็เลิกแล้วก็ไปนิพพาน จับจิตไว้จุดเดียวที่ชื่อมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกไม่ต้องการมันอีกมันยุ่งมันยากนะ เราต้องการจุดเดียวกันคือพระนิพพานนี่เป็นอารมณ์พระอรหันต์ ถ้าจิตมาทรงตัวได้อย่างนี้จริงๆจนกระทั่งไม่มีความห่วงใยในร่างกายคิดว่ามันพังเมื่อไรก็สบาย แต่มันไม่พังก็เลี้ยงมันอย่างนี้เดี๋ยวมันก็พัง แล้วไม่สงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้ามีความมั่นคงในคำสอนพระพุทธเจ้า มีศีลบริสุทธิ์ ระงับดับความรักในระหว่างเพศดับความโกรธ อารมณ์ไม่ติดอยู่ในรูปฌานแล้วรูปฌานอรูปฌานเกินไป สร้างใจหวังนิพพานเป็นที่สุดไม่ถือตัวไม่ถือตน ไม่ทำอารมณ์ให้ฟุ้งซ่านคือตัดอารมณ์ตรงพระนิพพานโดยเฉพาะ และก็จิตใจก็ไม่ติดอยู่ในมนุษย์โลกเทวโลกแต่พรหมโลก จิตไม่คล้องไม่สงสัยเลยไม่ไม่แตะไม่ต้องไม่ต้องการมันอีก ถ้าจิตใจทำได้อย่างนี้แล้วก็อันดับแรกก็เป็นพระอรหัตมรรคก่อน ถ้าอรหัตมรรคแล้วใจจิตมันก็ชุ่มชื่นแต่ฆราวาสเป็นอรหันตอรหัตผลคือเป็นพระอรหันต์จริงๆเมื่อไร เป็นวันนี้พรุ่งนี้นิพพาน